โดนอีกแล้วครับ ปลาพวงทอง
สีสวยเลยอ่ะ
ตัวนี้สี
ตัวนี้สีสวยมาก
สีสดมาก โอ้โหตัวนี้ออกท้องส้มเลย
อืม
และใหญ่ด้วย โอ้โหสวยเลย โทฟี่อีกแล้ว ใหญ่สุด <laughs> โอ้โห
สมมติหินทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอาแล้ว
เนี่ยตึงอยู่กับหินอ่ะพี่
เออเนี่ยมันพาดอยู่ใต้หิน นี่ครับ
ปลาอยู่ใต้
พาดหินอยู่ครับ อยู่ใต้หิน
ปลาใต้หินอีกแล้ว
<laughs> โอ้โห ออกไปน่ะออกแล้วออกแล้ว พวงครับ มาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยเข้าช่องเข้าช่องหิน มาแล้วครับกำลังเลาะช่องหินออกมา มาแล้วมาแล้วโอ้ปลาพวงปลาพวง นี่ครับนี่ แจ๋วแจ๋ว ใส่ใส่ถุง